สวัสดีครับอยู่กับน้องอะไรเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะอยู่
นนทกรทองดีพินิจ
อยู่กับน้องลูกพีชนะคะ
น้องลูกพีชน้องลูกพีชอยู่บ้านอะไรครับ
มายังครับ น้องนักเรียนขาวิ่งลง
อยู่บ้านวังลานน้อยค่ะตำบลมะเกลือ
เยี่ยมมาแล้วครับ
นี่นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ใช้สิทธิ์นะครับผ่อนผันนะครับ
น้องลูกพีชตอนนี้ทำอะไรอยู่ลูก
อ๋อเป็นนักศึกษาแล้วก็เปิดธุรกิจส่วนตัวอยู่
ปีหน้าว่ากันกันใหม่นะครับ
เราอยากได้ใบอะไร
ตัดสิทธิ์ไหมนะครับ
อยากได้แฟนทหาร
อยากได้แฟนทหารถ้าไม่มีเพศอะไรนะเพศทางเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูอยากเป็นทหารเลยใช่ไหม
หนูไม่อยากเป็นค่ะ
วันนี้นะครับสละ
แต่หนูอยากได้แฟนทหาร
เลือกไม่ได้
ทหารสนใจก็ติดต่อน้องพีทได้นะครับน้องพีทสวยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับน้องพีทครับ
เดียวเท่านั้น
สวัสดีครับอยู่กับน้องอะไรลูก
เป้ค่ะ
น้องไปอยู่ตำบล
นอนค่าค่ะ
อยู่ตำบลค่าอยู่บ้านนนค่าเลยไหมอยู่บ้านอะไรเอ่ย
อยู่โคกกะพีค่ะ
เราอยากโดนทหารไหม
คงไม่โดน
เดี๋ยวไม่โดนเนาะเดี๋ยวกองทัพปั่นป่วนเนาะ ตอนนี้ลูกทำไมลูกทำอะไรอยู่
ตอนนี้ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานเนาะเป็นกำลังใจนะครับสวยมากเลย หลวงพี่อยู่วัดไหนครับ
วัดสว่างบุรพารามครับ
หลวงพี่อะไรครับ
อ๋อชื่อหลวงพี่ม่อนครับ
หลวงพี่ม่อนพระครูสมบูรณ์ให้อะไรมาไหม
ไม่ได้ให้มา
<laughs> หลวงพี่ม่อนอยากได้ใบอะไรครับ
โอ้อยากได้ใบดำครับ
อยากได้ใบดำเนาะเอาภาษาไหมบวชหรือว่าบวช
อ๋อก็ ไปเรื่อยๆก่อนครับ
บวชไปเรื่อยๆกันเนาะก็อยู่วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับวัดสว่างบุรพารามวัดกุด ครับก่อนเข้ามาในบริเวณอำเภอสูงเนินนะครับฝ่ายปกครอง ก็มีการตรวจ คัดกรองนะครับตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อไม่ประมาทนะครับสูงเนินกัดไม่ตกร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องมันผันนะครับยืนยันตัวตนว่าใช่ตัวตนจริงนะครับ
ครับบรรยากาศการเกณฑ์ทหารวันสุดท้ายของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จะได้สวมตัวมา
วันนี้มีตำบลมะเกลือใหม่มะเกลือเก่าหนองตะไก้นะครับกุดจิกแล้วก็
กิตติพงศ์
น้องๆที่มาเกณฑ์ทหารเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ เตรียมความพร้อมของอำเภอสูงเนินนะครับเต็มที่นะครับแล้วก็มีการคัดกรองอย่างถูกต้องนะครับจากฝ่ายปกครองด้านหน้านะครับ นากลางด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เยอะเลยนะครับ
ครับ มาแสดงตนต่อคณะกรรมการตรวจเลือกครับคนเยอะคนมากคนพอ จะให้สิทธิ์คนนั้นต่อนะครับ อ่า
บรรยากาศการเกณฑ์ทหารวันสุดท้ายนะครับที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับก็มีฝ่ายปกครองส่วนท้องที่นะครับผู้ใหญ่กำนันนะครับก็มาอำนวยความสะดวกลูกบ้านนะครับซึ่งให้ความร่วมมือกับอำเภอสูงเนินนะครับสถานีอำเภอแล้วก็จังหวัดนะครับที่มา คัดเลือกทหารวันนี้นะครับก็ช่วงบ่ายก็จับใบดำใบแดงเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงการตรวจระเบียบเอกสารต่างๆนะครับ
นะครับชื่อตนเองเอกสารสุริยะไพวนาวุฒิโดดตะพุโยธาเทพบนสูงเนินนัตพงษ์แรมไทยสงฆ์สัตวัฒน์พุ่มโพ บัตรประชาชนตะก้าหมายเรียกครับไม่มีชื่อแล้วอย่าเพิ่งมานะครับเอาเรียบร้อยครับ ธีรพล ธีรพลหกแปดศูนย์นะครับ น้องๆที่สละสิทธิ์นะครับ ผ่อนผันแล้วก็รับการตรวจเลือกถอดเสื้อนะครับรับกางเกงให้เรียบร้อยนะครับ เข้าตรวจเลือกตามเพื่อนเขานะครับ
เกณฑ์ทหารวันสุดท้ายของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับสูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศการคัดเลือกทหารนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็มีการเกณฑ์ทหารสองวันนะครับเพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับและก่อนเข้ามาเกณฑ์ทหารก็มีการคัดกรองนะครับอย่างถูกต้องนะครับก็เป็นวันที่เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเกณฑ์ทหารของตำบล มะเกลือเก่ามะเกลือใหม่หนองตะไก้โนนค่ากุจิกและก็นากลางนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ก็ดีใช่ เรียกแล้วรีบมานะครับ